ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยนะฮะ อยู่ผม GuN KilLeR อีกครั้งแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะ เรามารีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.15.9 กันนะฮะ ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วนะเนาะ มันไม่ใช่หน้าตามันของไอ้ที่เห็นเลเวลเนี่ย ผมโกงฮะ MCPE Master นะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมข้างหลังด้วย เห็นไหม มีหลายแบบนะผ้าคลุม นี่นี่นี่ เนี่ยปลิวได้ด้วย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่แมปเอาชีวิตรอดของผมนะ มันเป็นแมปไอ้นี่ เอาชีวิตรอดกับน้องผมไปอัดคลิปนะฮะ มันก็มีสกินใหม่มานิดๆหน่อยๆ โอ้ นี่เปิดนะครับ ผมแค่โกงเลเวลเองนะ ไม่ได้โกงอะไรเลย หามาเอง ชุดก็ไม่เท่หรอก กาก เอาสักเผื่อตาจะได้ไอ้นี่นะครับ นี่ดูหน้าตามัน โอเคครับ ไปดูข้างนอกกันเลย นี่เห็นไหม เนี่ย มีหลายแบบนะ มีคนไลน์เข้ามา นี่นะฮะ แล้วก็มีสกินใหม่นะครับ สกินตัวเองแบบใส่ผ้าคลุมแหละ ผมไม่รู้จะทำไงนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย